ตกหลุมพี่น้อง คูของอีสานเขียวมันมันลม ลมแห้ง อวด ติดอีกหลุมหน้าอีก โอ้ ตักดินแห้งมาอุดครับดักดินแห้งมาใส่ไว้ แต่งแลนไปเรื่อยนะครับ มันเป็นบางช่วงเนาะมองได้ น้ำมันมันซอกมันมันเป็นหลุมเป็นหูน้ำลงไปนะครับ รถแล่นมากก็เลยอยากตกอยากลม แต่งแต่งไปน้ำแล่นไปน้ำครับ มองหันกันอีกหลุมนึงแหละครับนั่นหลุมบักไงเลยครับนั่น ลงมาได้เดียงเงือบเดียงเงือบมาเลย ช่วงนี้ หน้าฝนนะครับแล้วก็แต่ว่าฝนถิ่มช่วงอาทิตย์นึงแล้วครับฝนบ่ตกอาทิตย์นึงแล้ว แต่ว่าดินมันก็อยาก อ่าอยากซุ่มนะครับ มันซุ่มข้างล่างนะครับ ซุ่มขึ้นครับ แต่ว่าก็พอแต่งแลนได้นะครับผมพอแต่งทางแลนได้อยู่ แลนได้สี่ห้าเที่ยวกัน แต่งเอ่อเอารถกลับมา เคลียร์ทางใหม่นะครับ แต่งทางแล้วก็ตักดินใส่แล้วครับปัดนี้ น้ำก็เต็มคูห้วยอยู่ครับ อยู่แต่ฟังคูห้วยนะครับกับป่าเขาเพิ่นนี่ละ ดินก็มันเป็นคูห้วยเนาะเป็นตาฟังน้องก็ มันก็บ่บ่เปียกนะครับมันเป็นอยากเป็นทั้งดินแห้งอยู่นะครับ เป็นผงอยู่นะครับ ก็ดีอยู่ตรงที่บ่ติดรถนะครับบ่ติดดำ